พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดนะ แก่แต่ตัวหัวใจยังสู้ แต่อย่าให้เมียรู้จะเสียท่า คืนเมียรู้ก็จะเป็นปัญหา จะโดนด่าว่าไอ้เฒ่าหัวงู <laughs> เพลงนะเพลงก็ว่างี้ธรรมดีภรรยาไม่ตื่นเอ้า นี่ก็จะอาหารก็ยังเหมือนเดิม อะไรล่ะ นี่กระเทียมสด กระชายสดกินเข้าไป มีผู้รู้มาบอกว่า อืม ไอ้กระชายกระเทียมเนี่ยมันกันโควิดไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นอาหารที่ผมกินมาสองสามปีแล้ว กินมาตลอด ไอ้ไอ้โควิดเนี่ยนะมันป้องกันได้ก็คืออย่าไปรับเชื้อ อย่าไปสัมผัส เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วก็ ใส่หน้ากาก แล้วก็มี electronic shield แล้วก็มี face shield อะไรอีกเพราะสำคัญคือไม่ออกไปไหน แต่อาหารเนี่ยยังยึดถือเหมือนเดิม ผมเนี่ยทำ รายการในสุขภาพ S Plus Channel คู่คุณรองข้ามูลคดี คุณสิริพร อืม แต่ว่าคุณสิริพรไปแล้วนะ ทำพอเกษียณก็ไปทำตั้งแต่นั้นมาก็ ก็บอกว่าให้ทานผลไม้ก่อน ผมก็ทานเสมอมา ผลไม้เข้าปากมันจะพูดมันไม่รู้เรื่องนะ เนี่ย มะละกอ อืม ทานแล้วรับรอง มนุษย์เราเนี่ยมี กิน แล้วต้องถ่าย ออกกำลัง แล้วก็นอน อืม นี่ก็พวกฟักทอง ฟักทองอืม นี่อะไร แครอท ทำไมทำไมต้องกินนะ อืม ก็อาหารพวกนี้มันต้านอนุมูลอิสระ ผมนี่เป็นมะเร็งนะ มะเร็งต่อมลูกหมาก <laughs> รักษาหมดไปเยอะแยะหมด ทั้งหมอเยอรมันทั้งนี่ใครดีนี่ ก็สู้แผนปัจจุบันไม่ได้ ไปฉายแสงมาสี่สิบสี่ครั้ง หมอบอกว่าผมมีชีวิตอยู่ได้อีก ห้าปี ผ่านมาหนึ่งปีแล้วนะ เพิ่งเหลืออีกสี่ปี ยังแข็งแรงฮะยังแข็งแรงฮะ สี่ปีของผมเนี่ยอาจจะยาวกว่าของคนอื่นนะ อย่าลืมนะ แค่อายุเป็นเพียงตัวเลขเนี่ยก็บอกห้ามร้องเพลงเวลากิน <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ ยังไงก็อยู่กับบ้านนะครับ <laughs> โควิดเนี่ย ให้แข็งแรงยังไงนะฮะ ให้เป็นแข็งแกร่งไงโดน เชื้อเข้าไปเม็ดเดียว <laughs> แล้วก็รู้ น็อกเลยเดี๋ยวนี้ พอมีอาการสี่วัน สี่วันเผาเลย เผานี่ไม่ต้อง ไปบอกใครแล้วใครมาไม่มีใครก็ไปแล้วกลัวแพร่เชื้อ ญาติพี่น้องเผาเลย เป็นข้าราชการอะไรก็ไม่ต้องขอพระราชทานยุ่งยากเผาเลย สวดวันเดียวเผา กระดูกจะไปเก็บเก็บเลยปล่อยเลยทิ้งไปเลย <laughs> นี่แหละฮะโควิดมันล้างโลก